คุยไอ้สัตว์คุยคุยไอ้สัตว์ คุยไอ้เหี้ยไอ้ไม้กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ยมึง story เปล่าโหล story เปล่าโหล
ไม้มึงยังกระจอกเลยคุยเหี้ยบ้านจนไอ้ควายไอ้เหี้ยไม้
มัน ไม่ใช่มันพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเอ้า ทรงใส่สูทไม่ล่อแม่งดีกว่าวะ
เออ
เออมันเป็นตัวละครลับในแก๊ง
เฮ้ย ตอนนี้เวลาใส่สูตรใครอยู่ไม่รู้งั้นพวกเราไปหาแก๊งหนึ่งเว้ยแล้วเราไปหาตั้ง
ห่วย
story ให้เขาอะ
เออได้หมดอะ
แม่งแบบแม่งสองแก๊งกำลังไฟกันใช่ปะเดี๋ยวพวกเราเข้าไปแจมเอาปะเอาปะ
แล้วเขาบอกมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้หมดได้หมด ถ้าเราไม่เจอสองตัวนี้นะเราก็จะไปล่อ
มึงเคยเห็นว่าไอ้ที่ช็อตไอ้ล่าท้าผีมึงใครเนี่ยกูมากันแค่นี้
มึงใครเนี่ยมาแค่นี้
เหมือนแบบ
มึงใครเนี่ย
ใคร
ฮะ
ฮะ
ไอโอ๊ต
ไอโอ๊ต
โอ้ไหนวะโอ้ไหน
โอ๊ตไหนวัด เป็นเด็กวัด
เด็กวัดกูเวลาก็บอกเลยเด็กวัดพี่
เออแต่ว่าโอ๊ตเด็กวัดพี่โอ๊ตเด็กวัด
คุยอันนั้นรั่วจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เลเบลนี่คุณป่ะพี่
ชนนะชนไหมชนไหม
เฮ้ยเรเบลแม่งสวยดีนะเอาตรงนะ
ไม่พี่เลเบลนี่คุณป่ะเหมือนประเทศที่พี่บอกว่า
มีคนมีคนมีคนเว้ยมีคนเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวได้อาวุธแล้ว
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ฮัลโหลน้อง
แทงแม่ง
อย่าพึ่งนะเราตีอาวุธก่อนเว้ยเราตีอาวุธก่อนเว้ย
ฮัลโหลน้อง ฮัลโหลน้องฮัลโหลน้อง
ครับพี่ครับพี่
เดี๋ยวมึงเดา
มึงรู้ป่ะว่าแก๊งใครใหญ่ที่สุดในประเทศ
ไม่รู้ครับพี่ผมเพิ่งมา
พ่อมึงอะเหี้ยรีบ
มึงก็โดนแบนหรอกโดนแบนไว้
พวกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาพี่
กูค้าเว้ยกูค้าแล้วกูค้าปากหลามเว้ย
ครับผม กูครับไม่พูดดีกว่าไหม
ครับ ความไม่ปูแล้ว
เฮ้ยกูอยากได้เออว่ะไอ้เหี้ยไม้พูจะ
มัน
เอ้ย
ดีว่ะแต่กูขอปากหลามดีกว่า
เออ
กูอยากเล่นมีดเหมือนกันว่ะ
พี่แบงค์เล่นมีดเป็น
เฮ้ยมันคราฟได้อีกปะ มันต้องใช้เหรียญนี้ยังไงวะ
ไอ้ แป๊บเพื่อน
ว่าไง
มันไม่มีบวกเหรอ
แป๊บ กูจะเลิกเล่น FiveM มาแล้วเพื่อน
ว่าไง ไปไหน
เหมือน
ก็เลิกเล่นเฉยๆอ่ะไม่ได้ไปไหน
อ้าวทำไมกูตีไม่ติดอ่ะ อ๋อสำเร็จแล้ว
อย่า
พี่มันไม่มีตีบวกเหรอ
มันคราฟได้อีกอันมั้ยมันคราฟได้อีกอันมั้ย
มันต้องใช้เงินแดงว่ะ
เออ
มันไม่มีตีบวกเหรอพี่
ไปเถอะไปเราได้อาวุธแล้วเราก็คือไปเว้ยตอนเนี้ย ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่
ตามจริงกูอยากได้มีดไหมเพราะมันมีดอีโมได้ไอ้เหี้ย
เออ ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คนเยอะๆเลย
เห็นปะ
เออเออ เออได้
เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแม่ด่าอีกทีแล้ว เออช้าอยู่
ใช่ป่ะพี่
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
แม่ง
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ทวิตบักอีกโอ้คุย
โอ้
มันมีถุงห่อศพปะไม่มีเนาะ
อืม
ไม่มีว่ะ น่าจะต้องซื้อหรือเปล่าหรือครับอ๋อ เมื่อกี้เราไปเราก็ค้าแต่อาวุธเนี่ยเราก็ลืมดูว่ามีห่อหรือเปล่า
อันนี้ใครเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้
มึงใครเนี่ยกูมากันแค่
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ไม่ตอบไอ้สัตว์ไม่ตอบ
ใจเย็นน้อง
ฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่
เดี๋ยว
โหลพี่
มาแล้วมาแล้วพวกมันมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งรอซื้อ
อุ้ย โอ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยคุย ไอ้บอลโดนกลางกลาง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันมาแล้วขึ้นรถ
แม่งล่อซื้อไอ้คุยเหี้ย
ไปไอ้เหี้ย
โอ้แล้วกูมาสนามบินล่างแล้ว
แม่งล่อซื้อไอ้เหี้ย
มันมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โง่ขำโง่นะ
โอ้กูอยู่ต้องสนามบินล่างเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยสนามบินล่างมี story
คุยอะไรคุยอะไร
มึงชนเลยมึงชนเลยมึง
พี่แม็กหนีไปเลย
โอ้ยเยอะด้วย
เฮ้ย สนามบินล่างมี story เว้ย
ตอนไอ้เหี้ยมาช่วยพวกกูก่อน
เฮ้ยมึงมาตรงนี้ก่อนดิเหี้ยมันช่วยกูก่อน
ได้
กู3 คัน
มีทางเลี้ยว
กูจะไปช่วย
มีทางเลี้ยวทางไหนเลี้ยวเลยพี่เลี้ยวให้มันมั่วๆ ผม
นี่ไงเจอทิกหลอกกู
โดนตีนโดนตีนอย่างเดียว
แม็กรีบหนีไปไกลๆเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนละ
ด้านหลังพี่ด้านหลัง
มันยังมาตามอยู่ปะ
ตามอยู่ผมเห็นอยู่แท็กดำ ขับเขาเข้าไปในซอยนั่นกันมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าชน
เฮ้ยมันขับรถติดอะไรขนาดนี้วะ
กูกำลังไปช่วย
ให้
แม่กูกำลังไปช่วยพี่
ผมขับให้ผมขับไปปะ
เอาเลยเลยขับเลยขับเลย
แม่ตอนนี้อยู่ไหน
ตรง
เดี๋ยวพี่แม็กเร็วเดี๋ยวมันมา
ใกล้กระดาษกลางอ่ะ
มึงท้ามันไฟเลย
มันไม่
กูมันเยอะมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย
ปัวเปิดโปรไงเปิดโปร
นู่นนู่นนู่นกระดาษกลาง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 เว้ย ชนแม่งดิไอ้หุ่นชนแม่งดิ
ได้
นั่นนั่นน่ะคันหน้าคันหน้า
ทำเป็นเนียนๆก่อนเนาะ
ไปนู่นแล้วขวาขวาขวา นู่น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  ลงรถมันลงรถแล้วนะโอ้โห
มันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
โอ้องุ่นมึงขับอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วกูชนให้กูที่มันใส่เสื้อขาววะ
มึงลงดิมึงลงดิมึงลงดิ มึงจะไปไหนแล้วเนี่ยเอ้า
ที่มันใส่เสื้อขาวไหม
ไอ้เหี้ยองุ่นไปไหนเนี่ยเอ้า
ที่มัน
ไปไหนจะไปไหนพี่มันมาเต็มเลย
เมื่อกี้มันอยู่ในตลาดกลางโอ้โหไอ้เหี้ย
ผมเข้าไปให้
มันลงรถคนหนึ่งตลาดกลางเนี่ย โอ้โหหวยเอ้ย ห่วยเลยมึงไงเหี้ยเสียเลย
แล้วบ้าเฮียอะไรคุยอะไรคุยอะไรสัตว์คุยอะไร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 
อยู่ไหนกลางกูมาแล้วเนี่ยไหน
มึงก็มาที่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยองุ่นมันขับมั่วเนี่ยไปไหนไม่รู้เนี่ย
บ้าเดี๋ยวผมหนีมาก่อน
โอ้โห
แม่งไปมั่วเลย เปิดโป๊
หน้าตลาดกลางแดง
ตึกแดงตึกแดง
โดนสองคัน
เปิดโป๊ก่อนเปิดโป๊ก่อนเวลาเล่นไฟไงกูได้ชุบมึงได้
แล้วองุ่นเปิดโปรก่อนนะองุ่น
เดี๋ยว
ยื้อก่อนนะ
ผมกำลังยื้ออยู่
มันมีคนลงคนหนึ่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ยั
ม นขับรถโง่พี่มันขับรถโง่
เออกูชนนะเมื่อกี้กูชนนะมันตายแล้ว มันเสื้อขาววะ
ที่มันยืนลงด้านล่าง
เสื้อขาววะ
ไม่ใช่เสื้อน้ำเงิน
อ้าวที่ผ่านแล้วชนใครวะเนี่ย
ผมกำลังยื้อไว้อยู่นะ
เปิดละ
เปิดแล้วไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วลองตาม
ปิดเงาก่อนดีกว่า
พร้อมใส่ยังอ่ะ
หนึ่งกูปิดเงาก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนรายงานสถานการณ์
ในกระดาษกลางในกระดาษกลาง
กลางมาเร็วพวกกูยื้อไปอยู่
เห็นละ
มาแล้ว
พี่ขับตามมึงปะไอ้แท็กขาวแดงปะ
เออ
โอ้ยเหี้ย
พี่แม็กอยู่ไหน
กูแคส
เอ้าชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เข้าใหม่เอ้ยพี่มันยังมีกูอยู่ มึงผู้พี่อะไปอยู่ในร่องนั้นเลยปะเอาปะแล้วพวกมึงจะได้ชนไม่ได้
เออแล้วพวกพี่ก็ให้มันเข้ามาไฟในร่อง
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บผมกำลังเข้าไปรับพี่ แอบไว้นะ
กลางใช่ไหมพี่ พี่กลางนะผมอยู่ใกล้ๆผม
กลาง
เออไปมึงไปรับพี่แม็กเลยของกูยื้อไว้อยู่สองคัน
อยู่ใกล้ๆ พี่แม็
อยู่ที่กู
กเข้าร่องกลางเลย รอแม่งเลย มาเข้าร่องกลางเลย มาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
ลงมาดิไอ้สัตว์ลงมาดิไอ้เหี้ย คุยอะไรมึงอ่ะลงมาดิ
ชนไม่ได้ชนไม่ได้ดิแม่งจะลงไป พี่มึงมากลางเลย
ไปนึงกูกำลังหนีตัวหนึ่งก่อน
พอ
องุ่นอัดยาวๆเลยใช่ไหมเนี่ย
อุดก่อน
อัดอยู่เนี่ยอัดตั้งแต่ตอนเริ่มเลย
อุดก่อนรอแล้วมา เอ๊ะฝนไม่น่าตกเลยฝนแม่งตก
ตั้งแต่เราสวย ของกูไม่ตกอ่ะ
เป็นรูเป็นที่อะไรไม่รู้สงสัย
เอ้ามันอยู่ไหนกันวะ เอ้าแล้วออกดิสทำเหี้ยอะไร
พี่แม็กอยู่ไหน
ออกดิสไหม กระดาษกลางเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วมึงเร็วเร็วมึงขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยพี่มันชน
เอามึงบั๊มคนทำเหี้ยอะไรวะ
แจ้ง
ไอ้เหี้ยเอ๋อวะน่ะ
เลยพี่
โอ้ยบั๊มคนไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ไอ้สัตว์
กล้าลงป่ะดูดิมันกล้าลงป่ะดูดิมันกล้าลงป่ะ
เว้ยไม่กล้าลงนะครับผมบอกให้กูว่ามันจะเล่นไฟเปล่ามันก็ไม่ลงมันวะ จะอ่อนพี่ออมเนี่ย ควรมาคนดีมาดิ
จิปปี้จิปปี้จำมา
มึงไงเหี้ย ลงมาดิลงมาดิสัตว์ กล้าลงเปล่ากล้าลงเปล่าเหรอ
คุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วบอกไอ้พวกกูลงไอ้สัตว์พวกกูลงแล้วเงียบไอ้คุยไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยยัดแม่เหลี่ยมจัดไอ้หน้าหียัดแม่ไอ้คุยไอ้เสี่ยวไอ้คุย
เนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงเอ๋ออะไรมึงเนี่ยไอ้คุยไอ้เหี้ยไอ้เอ๋อไอ้สัตว์มึงสู้พวกกูไม่ได้เหรอมึงไอ้คุยอะไรคุยคุยอะไรมึงไอ้คุยมึงเอ๋อเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะกูลงแล้วเนี่ยมึงลงมาดิ
ก็ลงมาดิมึงเก่ง
ของกับแม่มึงอ่ะ
มาเอามึงดิ จอกไอ้สัตว์มา
คุยอะไรมึงไงเหี้ย
ตายเอ้ยตายหนึ่ง
จอก มึงไงจอกเนาะ เข้าวงหาแม่มึงไง
ตายสอง
เข้าวงหาแม่มึงไง
คุยรีดิมึงรีเพื่อนดิมึงรีเพื่อนดิเงียบไหมอ่ะฮัลโหล
มึงเรียกดิ
มึงรีเพื่อนดิมึงรีเพื่อนดิมึงเงียบไหม
จำไว้ไอ้สัตว์พวกกูตัวไม้อันแฟร์เหี้ยไอ้คุย
หวยกระจอก
พวกมึงกระจอกไงไอ้สัตว์พวก ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยวันพวกกูได้ไอ้คุยไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยเหี้ยป้ายคุยสู้พวกกูไม่ได้ไอ้หน้าหีพวกกูตัวอันแฟร์เว้ยไอ้สัตว์จำไว้ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เงียบปั๊บ เอาดิดดิเอาดิดหมดเลยครับผมนี่ครับผม จบแล้วครับผมคลิปนี้นะครับเรียวๆครับผม
นี่ครับไอ้เหี้ยจบไอ้เหี้ย เรียวๆครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกกระจอกนะกูฝากถึงไอ้พวกนี้นะไอ้เหี้ยกระจอก
รอให้มันตัวนะครับ 3 ปีครับผม
ไอ้เหี้ยกาก
ถ้าพวกมันมาดูคลิปนี้นะครับจะฝากอะไรถึงมันไอบอลฝากไว้ดิ
ฝากว่าไอ้เหี้ยกระจอกไอ้หน้าหีไอ้กากไอ้ควยสู้พวกกูไม่ได้ไอ้พ่อแม่ไม่รักไอ้เหี้ย
มึงอยากฝากอะไรถึงมันก็ฝากไว้เลยเว้ยเพราะมันโคตรรู้มือไอ้เหี้ย
รู้มือรู้มือรู้มือว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รู้มือจ่า
เฮ้ย กากไอ้หายเว้ย
กากชิบหายไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะตึงไอ้ควยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็นป่ะคนดูเห็นป่ะเมื่อกี้
คนดูเห็นปะไอ้เหี้ยแบบกูเข้าไปปุ๊บขี้หนึ่งตัวขี้สองตัวไอ้คุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขนาดไม้ไม่ได้บวกนะเนี่ย
ไฮไลท์เซฟหลงอ่ะ เจอกูอีโมสองตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนาดไม้พวกกูยังไม่ได้บวกเลยนะเนี่ยไอ้คุยยังขี้ได้อะถ้าเกิดบวกขึ้นมาจะโหดขนาดไหนวะ
ไปเว้ยองุ่นจบคลิปไว้น้อง
เจอกันครับบ๊ายบายครับ มีอะไรฝากถึงคนดูหรือเปล่า
โตครับ อันนี้นะครับผมฝากไว้ถึงไอ้สามตัวนั้นนะ รู้มือสัตว์นะครับผม
รู้มือแล้ว
จบคลิป
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยซุ้มหมู่กระเทยบ่ฮูจักนักร้องยิ่งยงพอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดพงฝรั่ง